อ่ะมา
อ่ะ มาเลยก่อนที่จะเข้าเรื่องอายุยืนถามหน่อยนะคะว่าสิ่งนี้คืออะไรนะคะคล้ายๆสิงโตนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
อันนี้กิเลน
มีเขาด้วยนะ
กิเลน
กิเลนมีเขากิเลนนะครับตัวผู้จะมีเขาตัว
อ่า
อืม
เมียจะไม่มีเขา
แต่ตัวเขาเป็นเกล็ดด้วยนะ
อาจะได้สังดูได้ง่ายๆ
ตัวเขาเป็นปลาหรือเปล่าคะ
อ่า บ้านเราเนี่ยจะรู้จักกันในม้านิลมังกร
อ่
อ๋
อ่า
าสุสาคร
อ๋อ นี่
อ่
อ
ไงขาเป็นม้า
า ใช่ตัวเนี่ยเหมือนเหมือน
ก็คือ เหมือนกวาง
เหมือนกวาง
กวางนะครับแต่มีเกล็ดนะครับจริงๆ
อ่า
มีเกล็ดเป็นปลา
จริงๆบ้านเราเนี่ยตามวัดทางเหนือเนี่ยก็จะเห็นเยอะนะแล้วก็จะมีมีการนำกิเลนเนี่ยไปตั้งไว้ด้วยนะครับ
อืม
เพื่ออะไรคะเพื่อ
เพื่อ
จริงๆเนี่ยกิเลนเนี่ยนะครับตัวผู้เนี่ย คือกิเมียก็ชื่อ
เลน
เลน
อืม
อืม
อ๋อจริงป่ะ
อ่าจริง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 
อ่า
กิเลนเนี่ยหรือฉีลิ่นเนี่ยนะฮะก็เป็น
ฉี่ลิ้น
ความหมายของความเป็นคู่กันด้วยนะครับแต่ว่า
อ่า
อ๋อ
หลักๆแล้วเนี่ยสรรพคุณที่สำคัญที่สุดของกิเลนคือการป้องกันพลังที่ไม่ดีเข้ามา
อ๋
อืม
ก็คือพลัง
อ่า
อ
ปราณชี่หนูนั่นแหละ
อ๋อเราเรา
ใช่
อ๋อ
เสริมฮวงจุ้ยในเรื่องอะไรอะคะอาจารย์
คือหนึ่งเนี่ยที่ที่แบบเจอพลังที่แรงๆนะครับเช่นสุสานโรงพยาบาลโรงฆ่าสัตว์
ค่ะ อืม
นะครับทางสามแพร่งหรืออะไรแบบนี้หรือถนนที่มันพุ่งชนเข้ามาเนี่ย
อืม
ควรจะไปอยู่หน้าหรือว่า
ก็ควรจะให้หันกิเลนเนี่ย ไปให้ตรงกับ
เข้า
ไปสู้เขา
ใช่
นะคะ
อ๋อถ้าเราอยู่ตรงข้ามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่ว่ามัน เราถ้าเราตรงข้ามกับสิ่งเหล่านี้นะครับหรืออย่างปีนี้นะครับทิศที่มันแย่ที่สุดของปีนะครับก็คือทิศตะวันตก
อ่า อืม
อ่า
อ่านะครับเป็นทิศที่แบบส่งผลนะในในทางที่
ห้ามทุบห้ามตอกห้ามจอดห้าม
ใช่
อืม
ขุดในทิศตะวันตกโอ้
ก็เอาเอากิเลนเนี่ยถ้าเรากลัวว่ามันจะมีพลังที่ไม่ดีเข้ามาจากก็ หันกิเลนเนี่ยไปทางทิศตะวันตกของปีนี้นะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ของ
อ่า
อ่าอ่า
อันนี้ของปีนี้ข้างหน้าเป็นสุสานเป็นถนนเนี่ยก็ตั้งเป็นคู่แต่ถ้าเกิดทิศตะวันตกเนี่ยต้องตั้งสามัญ
ค่ะ ค่ะ สะอ๋อ
ต้อง
อันต่อไปบ้างคราวนี้ค่ะอยากอายุยืนฟังให้ดีเลยสัตว์มงคลที่ช่วยเสริมเรื่องอายุยืน
อ่านะครับก็คือ
นี่
อ่า
เต่านะฮะ
เลยชัวร์เลย
นี่เลยเต่า
เต่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยในฮวงจุ้ยนะก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง
ค่ะ
อืม
นะครับกระดองเต่าเนี่ยเปรียบเสมือนกับภูเขานะครับก็หมายถึงเรื่องของความหนักแน่นมั่นคงแล้วก็
อืม
ค่ะ
หมายถึงเรื่องของการมีสุขภาพที่แข็งแรง
อืม
นะครับแต่ว่าเต่าอันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เต่า
อืม ไม่ต้องเต่าธรรมดา
ธรรมดาแล้ว
ทำไมอาจารย์
นะครับอันนี้เป็นลูกครึ่งระหว่างเต่ากับมังกรนะครับก็จะ
หัวเป็นมังกรเห็นไหมพี่
โอ
อ่าหัวเป็นมังกรนะครับตัวเป็นเต่านะครับก็เ
้
อืม
ป็นสิ่งที่ให้ผลหลายเรื่องแล้ว
ค่ะ
คืออย่างที่บอกคือเต่าเนี่ยหมายถึงสุขภาพที่แข็ง
อืม
ใช
แรงอายุ่ยืนความมั่นคงนะครับมังกรเนี่ยหมายถึงเรื่องของอำนาจวาสนา
อืมอืม อื
นะเพราะบางคนบอกว่าแหมไม่อยากตั้งอะไรมันหลายๆอย่างนะเอาแบบ
ม
two in one อย่างเดียวกันเนี่ยก็นิยมใช้เต่ามังกรเนี่ยมาตั้งนะเพื่อเสริมโชคทั้งเรื่องของการเงินนะครับและเรื่องของหน้าที่การงานที่ดีได้ด้วยเหมือนกัน
อืม อื
ค่
ค่ะ
มอ่
ะ
เพราะเต่าเนี่ยอายุเป็นร้อยๆปี
า ส่วนใหญ่เราจะเห็นสัตว์ในรูปแบบของสัตว์ชนิดต่างๆจริงๆทั้งหมดในประเภทของการแก้ฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นชนิดไหน
ค่ะ
จริงๆเนี่ยจะมีไก่นะครับ
ค่ะ
ในในเชิงฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับก็จะนิยมกันอ่า
อืม ไก่ทอง
อันนี้เป็นดนุพลแก้วการนะคะ
นะครับ ทำไมฮะ
พี่แจ้พี่
ไก่
แจ๊
แจ้
แจ้
อ๋อโอเคอันนี้
ทำไมเป็นไก่อาจารย์
ไก่เนี่ยเป็นสิ่งที่เหมือนกับบ่งบอกถึงความขยัน
ไก่อะเหรอ
อ่าทำมาหากินอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าในฮวงจุ้ยเนี่ยจะช่วยสำหรับที่ที่มีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งมีเรื่อง
เออ
อืม
ของปากเสียงเรื่อง
ค่ะ
การทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยนะครับก็จะนิยม
อ๋อ
ตั้งไก่เนี่ยเพื่อสลายพลังที่ไม่ดี
สวยนะไก่
หันไปทางทิศใต้
มีหินด้วยเนาะ
นะครับก็ได้ด้วยนะครับหรือบางบ้านเนี่ยที่มีแบบเนี่ยนะฮะพวกของที่มันแรงๆนะเช่น
ทิศใต้
ค่ะ
เสาไฟเสาโทรศัพท์นะครับสายไฟระยงระยาง
อืมอืมอืม
นะครับคือคนเนี่ยเขาก็มีอันนี้เป็นความเชื่อนะฮะเขาบอกว่าสายไฟเนี่ยมันเหมือนกับพวกหนอนพวกอะไรเงี้ย
ตะขาบ
เอาเหรอหนูก็เพิ่งรู้
เออก็ให้ให้เอาไก่ไปตั้งอ่ะเหมือนแบบให้ไป
อืม
จิกหนอนซะ
จิก
ตั้งตรงไหนล่ะอาจารย์
อ่าก็ก็ตั้งตั้งตรงที่มันตรงกับสมมติเรา
อืม
เสา
เห็นเสาไฟตรงนี้เนี่ยอ่า
แม่ บ้านแม่
อ่า
อืม
หม้อแปลงเสาไฟอยู่หน้าบ้านเลย
อ่า
อื ม
เอาไก่
เอา
นะครับ
ไปตั้ง
นี้ไปตั้งได้
อ่าแต่จะจะเหมาะกับสายไฟสายไฟที่มันไม่ใช่หม้อแปลงนะสายไฟที่มัน
สายไฟ
ก็นั่นแหละจานสายไฟระยงระยางเลย
ห้อยๆลงมา ลุ ศูนย์รวมเลยนะเนี่ยก็
อืม
นั่นนะคะ
ตั้งไก่แล้วก็ให้ตรงบริเวณหน้าของไก่เนี่ยไปอยู่ตรงกับสิ่งที่เป็นพวกสายไฟอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ต้องดูครับเพราะว่าพอเป็นอย่างที่เราย้ำว่าพอเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นปีนักษัตรเนี่ย
อืม
คนที่เกิดในปีกระต่ายหรือปีเถาะก็ไม่ควรตั้ง
อืม
ก็ดูว่า
อืม
เพราะว่าไก่ไม่ถูกกับ
ชงอันไหนเนาะ
ใช่เพราะเพราะว่าเพราะว่าเป็นปีที่ชงกัน
กระต่าย ชงกัน
ครับ
ก็ต้องดูหลายๆอย่างเนาะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้ตัวอะไรคะคางคกไม่ใช่เหรอ
อ่านะครับ อันนี้เนี่ยคางคกหรือกบมันเรียกได้สองแบบนะฮะ
เออ
แต่มีสามขานี่อันนี้
กบนะ กบเนี่ยมีสามขานะครับกบสามขาเนี่ยนะครับก็
ไหนวุ้น
เนี่ยสามขา
ถือว่าเป็นกบที่มาจากสวรรค์กระโดดไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีแต่เงินทองตกลงมา
เพราะว่าเขาคาบเงินคาบ
โอ้ยเอามาเลี้ยง
คาบเหรียญด้วยเนาะ
ทอง
สิ
ใช่
เหยียบเงินเหยียบทองไว้เลย
นะครับโดยหลักแล้วเนี่ยเขาก็มีหลายแบบนะฮะบางคนตั้งบนโต๊ะ
แล้วหมุนเนี่ย
อันนี้มันจะได้หมุนไปตามทิศ
ทำงานที่เก็บเงินนะครับหรือว่าเก็บไว้ในลิ้นชักในตู้เก็บเงินก็ได้ตอนเช้าก็ตั้งไว้อย่างนี้นะครับพอตอนเย็นน่ะเขาให้หมุนกบเนี่ยกลับเข้ามาข้างใน
อ๋อ
แบบเนี้ย
อ๋อไม่น่าถึงมี
ตอนเช้าอย่างนี้
เขาเลยเป็นแบบที่ scratch
แบบหมุนได้
ตอนเช้าอย่างนี้ตอน
ได้อ่
เพื่ออะ
เย็นกลับ
า
ไร
คน
บ้าน
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
ลืมอ่ะ
กลับมาเหมือนให้เก็บโชคเข้ามาสู่
อ๋
อ๋อแต่ว่าถ้าสมมติหันไปอย่าง
บ้านของเรา
อ
นี้เรื่อยๆในเงินทองมันก็จะรั่วไหลออกไปข้างนอกใช่ป่ะ
อ่านะครับพอเช้าปุ๊บเราก็หมุนกลับไปใหม่อย่างนี้หมุนตามเข็มนาฬิกา
อ๋อ
รับทรัพย์ใหม่
ตามนะ
อ่า
พอรับทรัพย์เสร็จพระอาทิตย์ตกปุ๊บ
หมุนไปทางนี้
ก็
เก็บทรัพย์
เอากลับ
เอาเอา
เก็บ
มา
กลับมา
ทรัพย์
อ๋อ
แล้วก็
เก็บทรัพย์
หมุนแบบนี้
อุ้ยอาจารย์จริงๆกบสามขานี่หนิว่ามันก็โดนใจหลายๆคนมากนะเราหาเอาไปไว้ใน
เอออันนี้เก๋
สำหรับคนค้าขายนะ
ในลิ้นชักใส่ไว้ในลิ้นชักแม้จะได้แบบว่า
เงินทองเนาะ
คาบเงินคาบทองมาให้เรามันจะได้งอกเงยดีไหม
อ่าก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่า
เออ
สิ่งมงคลที่เราพูดคุยกันนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของฮวงจุ้ยนะครับ
ค่ะ
เสริม
เสริมนะครับแต่
ตัวเสริม
สิ่งที่ตั้งและดีที่สุดก็คือความตั้งใจนั่นเองนะอยากให้
นั
อื
คุณผู้ชมเนี่ย่
น
ม
ให้สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนกำลังใจให้กับเรา
มันต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อ
ครับ
ค่ะ
ประกอบเสริมกัน
อ่า
ใช่
ค่ะอ่าวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ช้างมากนะคะที่จัดเต็มเรื่อง
นะครับอ่า
ขอบคุณค่ะ
สัตว์เสริม
อาจารย์ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะคะวันนี้ได้กี่ได้กี่ชนิดเนี่ยวันนี้จัด
ขอบคุณค่ะ
โอ้
เต็ม
โอ้ย
เยอะ
เป็นสิบเลยเป็น
เลย
เกือบยี่สิบเลย
สิบเลยนะ
นะ
ก็ต้องขอบคุณนะคะบริษัทเยาวราชฮั่งเฮงหลีนะคะจำกัดที่ใจดีส่งรูปปั้นสัตว์มงคลมาให้เมียจ๋าโชว์ในรายการวันนี้ด้วย
ค่ะ
อ่าส่วนใครนะคะอยากจะฝากคำถามเรื่องดวงเรื่องฮวงจุ้ยนะคะหรือฝากความคิดถึงถึงพวกเรานะคะก็ฝากได้ที่แฟนเพจแล้วก็
ค่ะ
ไอ จี สมาคมเมียจ๋าค่ะ
อ้าวเจอกับพวกเราได้กับรายการสมาคมเมียจ๋าสวัสดีค่ะ
สมาคมเมียจ๋า สวัสดี
นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
โพลิพัทจัดให้